ในยุคที่ทองแพงโจรก็ชุมตามไปด้วยที่ระยองปรากฏว่ามีโจรบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองหนักห้าบาทสิบเส้นแต่สุดท้ายหนีไม่รอดเจออดีตนักมวยประเคนเข่าใส่จนหมอบเลยครับคุณผู้ชมนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคนร้ายรายนี้เนี่ยทำทีเป็นลูกค้าเข้าไปซื้อทองในห้างสรรพสินค้าอ้าวได้ทองไปแล้ว <coughs> หลังจากนั้นฉวยโอกาสคว้าสร้อยคอทองคำจากถาดแล้วก็วิ่งหนีออกจากร้านหลังจากนั้นเนี่ยมีพลเมืองดีวิ่งไล่ตามไปกระชั้นชิดนี่เนี่ยครับเนี่ยฮะจังหวะนี้เลย จังหวะที่วิ่งหนีลงบันไดเลื่อนถูกพลเมืองดีอีกคนนึงซึ่งเป็นอดีตนักมวยแทงเข่าสกัดไว้จนหนีต่อไปไม่ไหวครับถูกควบคุมตัวได้พร้อมกับของกลางส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายณัฐพรหรือว่าเออายุสิบห้าปีได้รับบาดเจ็บหัวแตกครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นตำรวจก็เอามาสอบปากคำเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนชุมพรนะมารับจ้างตัดทุเรียนที่จันทบุรีวันเกิดเหตุเป็นวันหยุดก็เลยมาพักผ่อนที่จังหวัดระยองตั้งใจจะเอาพระมาปล่อยแล้วเอาเงินให้แม่ไปซื้อที่ดินแต่ยังไม่สามารถปล่อยได้ก็เลยไปที่ห้างครับและเพื่อจะไปเบิกเงินโดยก่อนเดินทางมาเนี่ยยอมรับบอกว่าเสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ดพอมาถึงธนาคารแจ้งขอเบิกเงินโดยจะถอนเงินในบัญชีที่มีอยู่เนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้ยินแบบธนาคารบอกว่าสามารถเบิกถอนได้เพียงสามบาทเท่านั้น
อ๋อ
ฟังแล้วมันงงๆนะ
เออ
เงินในบัญชีหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทแต่ทางธนาคารบอกว่าเบิกถอนได้เพียงสามบาทเท่านั้น
ค่ะ
ก็เลยโมโหแล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุครับผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าทำงานเนี่ยได้เงินปีละ สี่ถึงห้า แสนบาทไม่เคยถอนเงินออกจากบัญชีเลยเงินหายไปไหนธนาคารก็ไม่บอกทำไมถอนได้แค่สามบาทตรงนี้มันข้องใจมากๆครับ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหานะคะ จากการตรวจสอบบัญชีของผู้ต้องหารายนี้ปรากฏว่า พบว่าเขาเนี่ยไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง สาขาทุ่งตะโก พบว่าโอ้โหไม่ธรรมดาคุณผู้ชมที่เราวงวงไว้นะคุณรู้ไหมเดือนตุลาคมปีหกหกเพราะว่ามีเงินเข้าบัญชีต้องหกล้านเก้าแสนบาทเนี่ยเงินเยอะนะและยอดสุดท้ายเมื่อปีหกแปดพบว่ามีเงินอยู่ในบัญชีจริงๆหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทส่วนที่ทำไมถึงเบิกได้แค่สามบาทตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างบอกว่าอยู่ระหว่างการประสานธนาคารตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่ายอดเงินสุดท้ายก่อนอัปเดตนะคะอยู่ที่แปดสิบเอ็ดบาทเท่านั้นและยอดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเนี่ยอัปเดตเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานี่เองแต่ว่าฟอนต์หรือว่าตัวพิมพ์คุณผู้ชมคะมันคนละแบบเหมือนกับเป็นการพิมพ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ ครับ
ด้านหน้าก็ไม่มีโค้ดเป็นภาษาอังกฤษด้วยที่ก็เลยสงสัยว่าไอ้นี่พิมพ์ขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือมันยังไงอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางตำรวจรวมถึงนักข่าวเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
อ่า ครับ
รอการชี้แจงรอข้อมูลจากธนาคารก่อนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรค่ะ
อันนี้แหละคนสงสัยมากมีเงินแต่จะเปิดได้อ่าถอนได้สามบาทอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงยังไงนะครับส่วนพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยจับไว้ได้ผู้การระยองบอกว่าวันพุธนี้จะมอบประกาศชื่นชมให้กับพลเมืองดีสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นอดีตนักมวยครับโดยพลเมืองดีซึ่งเป็นผู้ที่ยืนซื้อทองอยู่ใกล้กับผู้ก่อเหตุแล้วก็เดินออกมาจากร้านก่อนขณะลงบันไดเลื่อนก็กำลังจะออกจากห้างบอกว่า ผู้ก่อเหตุก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมา จึงรู้ว่ามีการก่อเหตุชิงทอง หลังจากนั้นก็เลยล็อกคอ แล้วก็สู้กับผู้ก่อเหตุจนมือเจ็บ ส่วนเพื่อนที่มาด้วยเป็นนักมวยเก่าครับ ก็ใช้เข่าตีเข้าไปที่ผู้ก่อเหตุครับ จนทำให้ผู้ก่อเหตุจุก
นี่ นี่
หนีไม่ได้ ก่อนจะคุมตัวเอาไว้ขณะเดียวกันรปภ.ก็เข้าไปช่วยจับตัวไว้ได้
ค่ะ
ส่วนผู้จัดการของทางร้านบอกว่าจะมีรางวัลให้เช่นกัน แต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นอะไร จะมอบให้กับพลเมืองดี โดยพลเมืองดีเนี่ยที่ช่วยจับลูกค้าเอาไว้ได้ เอ้ยไม่ใช่ลูกค้าสิจับโจรเอาไว้ได้
เออนี่นะคะคุณผู้ชมตามภาพ
เออ
โอ้โห
ครับ
ใจกล้ามากๆเลยนะอ่ะคุณผู้ชมคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งคนร้ายบุกเดี่ยวเหมือนกันที่อุดรธานีนะคะ มีการกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ร้านทองภายในห้างกลางเมืองอุดรเลยนะ แต่เขาใช้ปืนปลอมข่มขู่พนักงานกวาดสร้อยข้อมือทองไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เส้น เส้นละ หนึ่ง บาท มูลค่าประมาณ หนึ่งล้านหกแสนบาท จากนั้นก็หลบหนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ล่าสุดทางผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีก็บอกว่าความคืบหน้าตอนนี้โอ้โหมันคืบหน้าไปมากแล้ว ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งเส้นทางที่คนร้ายเข้ามาชิงทอง รวมถึงเส้นทางหลบหนีค่ะ ขอเวลาในการตรวจสอบความชัดเจนอีกนิดนึง รวมถึงตรวจสอบเรื่องเสื้อไรเดอร์ที่ใส่ว่ามันเป็นของจริงหรือว่าของปลอมกันแน่ แต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยก็คือว่าร้านทองที่คนร้ายลงมือก่อเหตุ เลือกร้านนี้โดยเฉพาะน่าจะมาดูลาดเลาก่อน เพราะในห้างเนี่ยมีร้านทองตั้งสามร้านนะ
ครับ
แต่คนร้ายจงใจเลือกร้านนี้ เลือกช่วงเวลาที่จะปิดร้านด้วย ก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีการเตรียมวางแผนมาเป็นอย่างดี แล้วก็ใช้ค้อนที่มีอยู่เนี่ยทุบแล้วก็ขูดตัวหนังสือออกด้วย
อ่า
เออรู้ด้วยนะ คาดว่าคนร้ายขูดออกเพื่อที่จะไม่ให้ตำรวจรู้ว่าซื้อมาจากร้านไหนอย่างไรมั่นใจค่ะว่าหนีไม่ได้หรอก
ครับ
ยังไงก็ต้องจับตัวได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ